เดี๋ยวดูบูโชก่อนบูโช บูโช โอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่ใครอยู่ในจอบูโช บูโช ใครอยู่ในจอ
พี่ได้อีกสองคน
เออยิ้มใหญ่เลยบูโชยิ้มใหญ่เลยดูดูดู ดูบูโชคลานได้ด้วยตอนนี้
ไอ้เหี้ยเป็นรายการผีไม่ได้
เออ บูโช
เฮ้ยเด็กคิว
บูโช
มึงไม่ต้องลังเลแล้วกูว่าไม่ต้องลังเลแล้ว
ใครวะน่ะ ตาใครวะเนี่ยยาหยีด้วยดู
ยิงตัวไม่กี่คนน่ะ
เออโอ้ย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  ใครวะหน้าใหญ่เต็มจอเลยนะ หน้าใหญ่เต็มจอเลยเนาะ บูโชใครวะน่ะ หน้าใหญ่เต็มจอเลย
ถ้าถ้ามันถ้ามันถ้ามันจะชาร์จพี่มันมันต้องเห็นพี่
เอ อบูโชสงสัยนะสงสัยใช่ไหมลูก
น่าจะเป็นไอ้
สงสัย
มันต้องสวนดิถ้าถ้าไอ้เนี่ย
สงสัยสงสัย
แบ๊ระเบิดระเบิดระเบิด
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยสงสัยสงสัย สงสัยสงสัยสงสัย โอ้ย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 